อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด review ใหม่ๆที่จะเข้ามา ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราไม่ได้จะมา review สินค้านะครับ แต่ว่าเราจะมาพูดคุยกันถึงว่าทำไมปืนมือสองเนี่ยถึงราคาไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยที่สนใจในสินค้ามือสองของเราเนี่ยได้สอบถามกันเข้ามานะครับ แล้วก็เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมสินค้ามือสองบางตัวเนี่ยมีราคาแพงกว่ามือหนึ่งนะครับผมหรือว่า อาจจะแพงกว่า มือสองด้วยกันเอง เหตุผลนั้นนะครับ เป็นเพราะว่าปืนแต่ละรุ่นเนี่ยมันมียี่ห้อนะครับที่แตกต่างกันไปนะครับ ทั้งวัสดุแล้วก็คุณภาพ รวมถึงแบรนด์ของปืนด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะยกตัวอย่างทั้งหมด 3 ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นปืนทั้งหมด3สัญชาติด้วยกัน ก็จะมีงานจีนงานไต้หวันแล้วก็เป็นงานญี่ปุ่นนะครับ ก็ โดยตัวแรกนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น ENC นะครับ ตัวนี้เป็น ENC ก๊อก 19X นะครับ ตัวนี้เป็นงานจีนนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ จะเป็น WE นะครับ ตัวนี้เป็นก๊อก 17 นะครับ Gen 5 นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เป็น มารุอินะครับผมเป็น Desert Warrior 4.3 นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวจะมาให้ดูข้อแตกต่างหรือว่า ข้อดีข้อเสียของแต่ละรุ่นกันนะครับ ยกตัวอย่างเป็นงานจีนก่อนนะครับ งานจีนเนี่ยก็จะมีพวก ENC Bell Army นะครับผม โดยที่ทั่วไปที่ใช้กันในท้องตลาดครับ ขออนุญาตนะครับ สักครู่หนึ่งขอไปทีละตัวเนาะเดี๋ยวให้ดูในเนื้องานของตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น ENC นะครับ ก็จะเป็นการยิง ล่องลึกมาเลยนะครับ ตัวนี้ งานก็ค่อนข้างสวยนะครับ ตัวนี้ ทำออกมาได้อย่างดีนะครับ เห็นไหมครับ ถือว่าโอเคนะครับ ตัวนี้ ฟังจากเสียงนะครับ สไลด์กระแทกนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็ส่วนใหญ่ข้อดีของพวกปืนงานจีนนี่นะครับ ก็จะเป็นพวกสไลด์เหล็กนะครับผมก็จะ ค่อนข้าง ถูกอกถูกใจหลายๆท่านนะครับ นี่นะครับ สไลด์ก็จะเป็นเหล็ก แล้วก็แรงถีบก็จะค่อนข้างหนักนะครับ ตรงนี้ใช้แก๊สแรงได้สบายๆ ราคาก็จะไม่ค่อยสูงมากนะครับ อยู่ที่ 2,000 ต้นๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเกิน 3,000 เท่าไหร่ในพวกงานจีนนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ก็อะไรก็จะหาง่ายนะครับ ส่วนใหญ่ก็ใช้แทนกันได้ในหลายๆรุ่นนะครับ ส่วนข้อด้อยดีกว่านะครับ ข้อด้อยระบบซีลแก๊สนะครับของพวก งานจีนเนี่ยก็อาจจะมี คุณภาพน้อยกว่างานไต้หวันหรือว่างานญี่ปุ่นนะครับพวก โอลิงต่างๆอาจจะมีการเสื่อมสภาพที่เร็วกว่านะครับบางครั้งนะครับอาจจะมีการเสื่อมมาตั้งแต่โรงงานเลยนะครับสำหรับปืนมือหนึ่งในบางรุ่นก็อาจจะมี แบบนั้นได้นะครับ สำหรับงานจีนนะครับอะไรอาจจะมีความคงทนน้อยกว่าครับถึงแม้จะเป็นบอดี้เหล็กนะครับ นี่นะครับสำหรับงานจีนนะครับ งานจีนเนี่ยเหมาะสำหรับใคร ท่านที่สนใจในการเล่น BB gun นะครับพวกแบบว่ากำลังเริ่มต้นอยากจะลองเล่นนะครับก็ เป็นที่ สนใจนะครับเพราะราคาไม่ค่อยสูงนะครับ อยากจะลองเล่นไม่อยากจะเสียเงินเยอะนะงานจีนก็จะค่อนข้างตอบโจทย์กับลูกค้าในกลุ่มนี้นะครับสำหรับนี่นะครับงานจีนอันนี้เป็นมือสองนะครับให้ดูกันก่อน ตัวนี้นะครับเป็นกล็อกนะครับกล็อก19มาดูตัวต่อมากันดีกว่าครับตัวต่อมานะครับเป็นเจ้าตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น WE พวกงานไต้หวันเนี่ยก็จะมี WE Umarex AW พวก VFC อะไรพวกนี้นะครับที่เป็นงานไต้หวันนะครับก็ ข้อดีก็คืองานจะค่อนข้างสวยนะครับมี รายละเอียดค่อนข้างครบนะครับ บางรุ่นเนี่ยบางยี่ห้อเนี่ยก็จะมีพวกแบบลายเส้นมาค่อนข้างครบนะครับแต่ว่าอย่าง WE เนี่ยเขาก็จะมีการปั๊มลายของยี่ห้อตัวเองมาด้วยนะครับ ก็ WE เนี่ย หรืองานไต้หวันทั่วๆไปเนี่ย ระบบซีลแก๊สเนี่ยจะค่อนข้างดีกว่าของงานจีนนะครับแล้วก็ ในเรื่องของพวกคุณภาพของ การยิงนะครับก็จะค่อนข้างแม่นกว่าแล้วก็มีความคงทน สูงกว่านะครับวัสดุที่ใช้เนี่ยถ้าสัมผัสเขาจะค่อนข้างดีกว่านะครับอะไหล่ของพวกงานไต้หวันเนี่ยก็จะหาง่ายครับโดยเฉพาะ WE เนี่ยที่เป็นที่เล่นกันทั่วๆไปเนี่ยก็จะหาค่อนข้างง่ายมากเลยนะครับสำหรับ ปืนสั้นอัดแก๊สนะครับ จุดด้อยนะครับถ้าเป็นของพวก WE นะครับหรือว่าของพวกงานไต้หวันครับก็คือ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นจุดด้อยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่า ราคา ค่อนข้างสูงขึ้นมาครับซึ่งคำว่าถูกหรือแพงเนี่ยของแต่ละท่านเนี่ยก็จะ ไม่เท่ากันใช่ไหมครับสำหรับตัวนี้นะครับก็บางท่านอาจจะคิดว่าราคา 3,000 ขึ้นเนี่ยเป็นราคาที่สูงแต่บางท่านก็อาจจะมองว่าก็เป็นราคาที่พอเล่นได้นะครับพอรับได้นะครับสำหรับพวกนี้นะครับก็ เหมาะสำหรับใครสำหรับพวกงานไต้หวันนะครับก็จะเหมาะสำหรับท่านที่ต้องการเอาไปเล่น จริงจังขึ้นมาครับหรือว่าต่อยอดเพื่อความสนุกเพื่อความสมจริงมากขึ้นนะครับต้องการความแม่นยำต้องการความแรงนะครับพวกนี้ก็จะตอบโจทย์ค่อนข้างดีนะครับเพราะสามารถ แต่งไปได้อีกเยอะนะครับแล้วก็ ของแต่งก็ค่อนข้างเยอะ นี่นะครับก็จะ ยิงดีกว่าแล้วก็พวกปัญหาจุกจิกในระบบซีลแก๊สของแมกกาซีนเนี่ยก็จะมีน้อยกว่าของ งานจีนนะครับแต่ว่า งานไต้หวันกับงานจีนเนี่ยหรือพวกงานญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าเป็นปืนสั้นอัดแก๊สเนี่ยยังไงเรื่องของปัญหา แก๊สรั่วแก๊สซึมก็อาจจะมีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าช้าหรือเร็วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของโอลิงนะครับผม ตัวต่อมานะครับขอเป็น งานญี่ปุ่นกันบ้างนะครับตัวนี้ งานญี่ปุ่นนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นมารุอินะครับก็ที่จะเล่นๆกันที่จะเอาไปทำต่อหรือต่อยอดนะครับก็ข้อดีเนี่ยก็จะทีมหนักยิงดีนะครับยิงแม่นระบบซีลแก๊สเนี่ยค่อนข้างดีเลยแล้วก็จะส่วนใหญ่เนี่ยจะยิงแม่นมาตั้งแต่ เดิมๆของปืนเลยนะครับสำหรับปืนตระกูลของงานญี่ปุ่นนะครับจุดด้อยนะครับสำหรับ ปืนของญี่ปุ่นดีกว่า ก็จะเป็นตัวสไลด์นะครับตัวสไลด์เนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับเดี๋ยวให้สังเกตดู ตัวนี้เป็นสไลด์พลาสติกนะครับ แต่ว่ามีความสวยงามนะครับมีความเหมือนจริง นี่นะครับให้ฟังเสียงกันบ้างดีกว่า เห็นไหมครับ เสียงก็แน่นอยู่นะครับผม แต่ว่าแก๊สที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นพวกแก๊สเบานะครับแก๊สที่เหมาะนะครับก็ อย่างเช่นตัวนี้นะครับก็จะเป็นเห็นไหมครับก็จะเป็นสำหรับมารุอิโดยเฉพาะนะครับตัวนี้ที่ได้ใช้กันอยู่ ก็จะค่อนข้าง จะบอกว่าเปราะก็ไม่เชิงนะครับถ้าเราใช้แก๊สที่ถูกวิธีถูกกับปืนเนี่ยก็จะอยู่กับเราได้นานนะครับเพราะว่างานญี่ปุ่นเนี่ยระบบซีลแก๊สของแมกกาซีนเนี่ยจะค่อนข้างดีกว่านะครับแต่ว่า จุดด้อยเลยที่ถือว่าเป็นจุดหลักเลยสำหรับท่านที่ งบน้อย ตรงที่ราคาครับราคาของปืนมือหนึ่งเนี่ยราคาจะค่อนข้างสูงมากเลยนะครับสำหรับ ปืนพวกตระกูลงานญี่ปุ่นนะครับแต่ว่างานก็จะสวยแล้วก็คุณภาพก็จะดีนะครับ ก็บางท่านนะครับแค่คิดอยากจะลองเล่นเฉยๆก็ลองไปดูพวกงานจีนหรืองานไต้หวันก็จะเหมาะกว่านะครับพวกงานญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นสำหรับท่านที่แบบ ชอบแบบความแม่นยำสูงๆหรือว่าแต่งให้เต็มนะครับตัวนี้ก็จะเป็นพวก หลายๆรุ่นนะครับของงานญี่ปุ่นเนี่ยที่จะเป็นพื้นฐานสำหรับแต่งต่อไปเลยนะครับ ก็พวกนี้นำไปใช้ ในเดิมๆเนี่ยก็ค่อนข้างดีกว่างานจีนหรืองานไต้หวันนะครับตัวนี้ นะครับผม ก็อันเนี้ยก็เป็นคำแนะนำเบื้องต้นนะครับขึ้นอยู่กับว่าผู้เล่นเนี่ยชอบแบบไหนนะครับสำหรับงานมือสองของทางร้านเนี่ย ก็ที่จะเอามาส่วนใหญ่นะครับจะเป็นงานจีนกับงานไต้หวันซะส่วนใหญ่นะครับงานญี่ปุ่นจะไม่ค่อยหลุดออกมาเท่าไหร่นะครับผม ก็ใน3รุ่นเนี้ยใน3ของเขาเรียกว่าอะไรอะ ใน3แบรนด์เนี้ยหรือว่าใน3สัญชาติเนี้ยก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับซึ่งแต่ละท่านเนี่ยอาจจะมี ความพร้อมที่ไม่เท่ากันนะครับตรงนี้ก็ อยู่ที่การตัดสินใจของแต่ละท่านนะครับ ในมือสองเนี่ยอย่างเช่นงานจีนตัวนี้นะครับ เป็นงาน ENC เดี๋ยวขอหามือสองแถวๆนี้ก่อนนะครับ สักครู่นึง เจอ 1911 อยู่ใกล้ๆตัวอย่างตัวนี้เป็นของ Double Bell นะครับตัวนี้เป็นมือสองเหมือนกันนะครับราคา2ตัวนี้ถ้าเป็นมือหนึ่งราคาต่างกันเล็กน้อยนะครับแต่ว่าเวลาไปเป็นมือสองเนี่ยเราก็ต้องดูสภาพรวมๆนะครับว่าปืนเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ เวลาที่ลูกค้าถามเข้ามาเนี่ยบางตัวที่มีราคาสูงเนี่ยก็อยากให้ลูกค้าลองศึกษาดูนะครับว่ามันเป็นปืนงานญี่ปุ่นงานไต้หวันหรือว่าเป็นรุ่นไหนแบรนด์ไหนนะครับ แป๊บนึงนะครับ อันนี้เป็น double bell ทั้งคู่นะครับ เห็นไหมครับ ตัวบนกับตัวล่าง ตัวนี้จะค่อนข้างใหม่กว่านะครับ ตัวนี้ระบบก็จะเป็นค่อนข้างดีเลย ระบบ ตัว นี้นะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ตัวนี้จะปกติ แต่ว่าตัวนี้ ผมยังไม่ได้ review เลย แต่ว่าจำได้ว่าตัวนี้ลูกหมดสไลด์ไม่ค้างนะครับ แล้วก็พวกสี อันนี้สไลด์มันไหลขึ้นนะ พวกสีเนี่ยจะมีการถลอกมากกว่าเห็นไหมครับ ก็อันนี้ก็จะราคามันก็จะลงมาหน่อยนะครับผม ซึ่งงานจีนเนี่ยก็จะมีหลายแบรนด์นะครับ อย่างเช่นที่ร้านออกมาก็จะมี ENC Double Bell Army นะครับ พวกนี้ก็จะมีราคาที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็ ลองดูกันไปนะครับ เดี๋ยวจะยิงให้ดูกันด้วยนะครับ วันนี้ ให้ดู feeling ของแต่ละกระบอกนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ แล้วขอพูดถึงงานไต้หวันอีกนิดนึงดีกว่า งานไต้หวันเดี๋ยวยกตัวอย่างให้นะครับ ตัวนี้เป็นปืนเดิมนะครับ เดิมๆเลย บางครั้งลูกค้าที่สอบถามเข้ามาหรือว่าเห็นทางร้านโพสต์ขายนะครับ ก็ ดูด้วยนะครับว่ามันเป็นปืนเดิม อันนี้คือปืนเดิมๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Glock เป็น Glock 17นะครับ ตัวนี้ เดิมๆนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ เป็น Glock 19นะครับ แต่ว่าตัวนี้ เป็นตัวแต่งนะครับ ก็สังเกตดูสไลด์เป็นสไลด์แต่ง บางครั้งเนี่ยของเดิมที่เป็นของแต่งก็จะมีราคาสูงกว่าของเดิมปกตินะครับ นี่ครับตัวนี้ท่อก็แต่งนะครับ ตัว body ก็แต่งมา ราคาก็จะไม่เท่ากันอยู่ดี ถึงแม้สภาพนะครับดู magazine เห็นไหมครับ magazine อาจจะมีความถลอกมากกว่า แต่ว่าราคาสูงกว่าเจ้าตัวนี้แน่นอน นะครับผม ก็นี่ก็จะเป็นเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู feeling ในการยิงของแต่ละตัวนะครับ ว่า ตัวไหนนะครับ งานไหนเป็นแบบไหนนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้ยิงเป้าให้ดูกันนะครับวันนี้ ใน3ตัวนี้นะครับ ก็ราคานะครับมือ2อันนี้ แนะนำมือ2นะครับ มันแล้วแต่สภาพของ งานที่เข้ามาด้วยนะครับ อย่างตัวนี้ก็จะไม่แพงนะครับ นี่นะครับ ก็จะไม่ถึง 2,000 นะครับสำหรับตัวนี้ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ ถ้าเป็นตัวทั่วไปนะครับ ที่ไม่ใช่ Gen 5เนี่ยก็จะอยู่ที่ 2,000 นิดๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็น Gen 5นะครับเป็นตัวใหม่ก็จะอยู่ที่ 2,000 ปลายๆนะครับ ส่วนตัวนี้ถึงแม้สภาพนะครับ ให้ดูสภาพ 2 ตัวนี้ดีกว่า นี่งานไต้หวันนะครับนี่งานญี่ปุ่นนะครับ สักครู่นะครับกล้องไม่ค่อยโฟกัส เห็นไหมเอ่ยจะมีรอยนะครับ มีรอยเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้เป็นสีที่ไม่ค่อยเนียนนะครับ นิดหน่อยนะครับ เห็นไหมเอ่ยไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าราคานะครับจะสูงกว่าเจ้าตัว ที่เป็นงานไต้หวัน ตัวนี้สังเกตนะครับ แทบจะเหมือนมือหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ แทบจะไม่มีรอยเลย ตัวนี้แม็กค่อนข้างจะ ถอดกดออกง่ายนะครับเมื่อกี้หลุดเลย โอเค เราจะมายิงให้ดูกันนะครับเราจะยิงเปล่านะครับ ก็ขออนุญาตสักครู่หนึ่ง พวก สไลด์เหล็กเนี่ย ตัวนี้แก๊สซึมอยู่นะครับยังไม่ได้ review พอดีของเพิ่งมาเดี๋ยวยิงให้ดูทดสอบเฉยๆนะครับ นี่นะครับมีแก๊สเสียงแก๊สซึมนะครับ เห็นไหมครับเป็นงานจีน นี่เพิ่งได้มา สภาพเหมือนใหม่แต่ว่าแป๊บเดียวแก๊สรั่วแล้วแต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีท่านใดสั่งเนี่ยก็จะแก้ไขตอนนี้ยังไม่ review นะครับให้ดู feeling ในการยิงนะครับ เห็นไหมครับ สไลด์ เหล็กจะถีบหนักเลยนะครับ สไลด์เหล็กค่อนข้างดีนะตัวนี้ โอเคปล่อยแก๊สไปละ นี่นะครับ ต่อมาให้ดู feeling ของการยิงตัวWE กันบ้างนะครับตัวนี้ เรายังใช้แก๊สแรงได้อยู่นะครับเพราะว่า เป็นสไลด์เหล็กนะครับตัวนี้แก๊สไม่รั่วไม่ซึมนะครับตัวนี้สภาพใหม่เยี่ยมเลย โอเค เห็นไหมครับ แก๊สหมดแล้วนะครับตรงนี้แรงเย็นละ โอเค ต่อมานะครับจะเป็น เจ้าตัวนี้นะครับเป็นงานญี่ปุ่นนะครับจะให้ดู ฟีลลิ่งในการยิงกันนะครับ ตัวนี้ใช้แก๊สเบานะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เนี่ยเสียงจะค่อนข้างดังนะครับแล้วก็ ค่อนข้างโอเคเลย เห็นไหมครับแรงถีบเยอะด้วย ดูสังเกตที่มือนะ โอเคแก๊สน่าจะหมด โอเคนะครับก็ จะให้ดูประมาณนี้นะครับก็ สำหรับมือสองที่ร้านนะครับท่านใดที่สนใจนะครับก็ลองสอบถามเข้ามานะครับเพราะว่าแต่ละรอบแต่ละล็อตสินค้านะครับอาจจะมีราคาที่แตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็คุณภาพหรือว่าสภาพก็จะแตกต่างกันไปนะครับยังไงก็ขึ้นอยู่การตัดสินใจของลูกค้านะครับว่าชอบแบบไหนชอบแบบราคาถูกหรือว่าชอบแบบราคาที่มาสูงขึ้นมาหน่อยแต่ว่าส่วนใหญ่ของที่ออกจากทางร้านเนี่ยก็จะทำการแก้ไขในส่วนที่มีปัญหาไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นปัญหาเบื้องต้นพวกแก๊สรั่วแก๊สซึมนะครับพวกนี้ก็จะทำการแก้ไขไปให้นะครับการเลือกสินค้าเนี่ยมือหนึ่งมือสองเนี่ย หลักๆเลยเนี่ย ขึ้นอยู่กับความพร้อมของลูกค้าเป็นหลักนะครับ แล้วก็เต็มใจแค่ไหนนะครับ ในการที่จะ เสียเงิน ในการที่จะเล่นของเล่นนะครับ เพราะมันก็แค่ของเล่นเนาะบางท่านก็อาจจะชอบมากชอบน้อยก็ ลองตัดสินใจกันดูนะครับ ก็พยายามหาให้ มาเลือกสรรกันนะครับ มีราคาถูกราคาแพงก็ลองเลือกกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่รวมถึงปืนใหม่จะเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ลาไปพร้อมกับเจ้า3ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับ